สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน มื้อนี้ค่ะ ช่องนางน้อยชาแนลเด้อค่ะ สิมาป่นปลาข้อแห้งค่ะปลาช่อนป่นแห้งเด้อค่ะ เด้อใส่ข่านี่ข่าเพิ่นไปหามาข่าปลาไปขุดมาอบข่าหอมแดงพริกค่ะ ใส่ปลาข้อนี่เพิ่นติดจั่นคุณตา เลยสิป่นแห้งกินกับลวกผักหลายๆอย่างค่ะมื้อนี้ เอาถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ อบไปประมาณยี่สิบนาทีพริกเฮาก็สุกไปแล้วก็เลยเอาออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออได้แล้ว เดี๋ยวอบอีกจักหน่อยค่ะ มันยังคือยังแข็งๆอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศ เป็นลมเย็นๆค่ะ อยู่สกลนคร เป็นลมเย็นๆวอยๆ ช่วงนี้กะว่างๆ แต่สิทดสอบอันโปรเน็ตจักหน่อยค่ะ เพราะว่าไปเปลี่ยนโปรเน็ตใหม่จักสิเร็วสิช้า ยังบ่ฮู้ช่วงนี้มักม่วงกะสุกค่ะ เริ่มสุกแล้วมักม่วงมักมี่ ขนุนอยู่เฮือนกะสุกแล้วค่ะ หลายอย่าง มื้อนี้ได้เฮ็ดกับข้าวกิน ป่นปลาแห้งค่ะป่นปลาข้อแห้งกิน ขอบคุณเพื่อนทุกช่องเด้อค่ะ เด้อที่เข้ามากดติดตามนางน้อยก็เข้าไปเบิ่งไปคอมเมนต์ไปหยังเพิ่นอยู่ค่ะ ไปเบิ่งถ้ามีเวลาก็เข้าไปเบิ่งให้ทุกคนอยู่ค่ะ แต่คือสิบ่ครบทุกบ้านดอกค่ะ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ตำพริกกับข่ากับหอมแดงลงแล้วเด้อค่ะ ตำใส่เดียวแล้วโอ้กลิ่นหอมขนาดค่ะพี่น้องอันนี้คุณตาเพิ่นกำลังแกะปลาคอเอาแต่เนื้อมันค่ะ ถ้าตาบ่นั้นเนี่ยก็สิได้มีก้างปูนน้ำระบาดนี่ หอมข่าขนาดพี่น้อง อือ หอมอีหลี ผักกินมื้อนี้เราได้ผักหนามเนาะยาย ผักหนามที่เป็นผักหนามลวกค่ะนะคะ ใส่มาลวกมานึ่งกินกับผักอย่างยาย ยอดดอกแค แกะปลาซะก่อน พี่น้องอันนี้เบิ่งไข่มันดูค่ะนี่ เราเอาหัวปลานี่บังไว้ เราเอาเสียไว้ให้หลานชายละ <laughs> เราย้านเหเราย้านนางน้อยกินเบิ่งดูความละ <laughs> เอาหัวปลาบังไว้เลยเห็นแล้วเราชอบเบิ่ง การปรุงแล้วค่ะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละค่ะ อาจจะน้ำปลาเติมอีกนิดหน่อย แล้วก็มีผักหอมค่ะ ใส่เข้าไป ปรุงบ้านๆเฮานี่แหละค่ะบ่ได้เลิศเลอสั่งดอกแนวกินแต่ละมื้อใส่หอมแล้วก็ตำค่ะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตอนเฮาตักออกไปละค่ะบัดนี้ กันเด้อค่ะเด้อ ผักกินก็มีอันนี้ลวกผักหุ่มผักหุ่มบ้านเฮานี่ค่ะ
ก็จะไปพัดเข่าเลย
มะแข้งมะเขือพวง แล้วก็ผักกระโดน อีกเหลืออีกผักนึงผักหนามมาทางยังบ่สุก มึงดูไข่ปลา
มันถือ
<laughs> มากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ มึงดูข้าวเหนียวกับกำลังนึ่ง
มาอ้วนไปเลยได้
ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีนะคะป่นปลาข้อแห้งเด้อค่ะเด้อ